โอ้โหคอมเมนต์ถึงกับอ้าปากค้างช็อกตาตั้งเลยนะครับล่าสุดอยู่ดีๆมีเพจมิสแกรนด์แคมโบเดียโผล่ขึ้นมาในราชอาณาจักรกัมพูชาซะอย่างนั้นซึ่งสุดท้ายนะครับทำให้คนเขมรเนี่ยอดรนทนไม่ได้ดิ้นกันพล่านทั่วประเทศรุมรายงานเพจนี้จนล่าสุดรู้สึกว่าเพจจะปลิวไปเป็นที่เรียบร้อยแม่จริงๆก็ไม่น่ารุมรายงานกันเลยนะครับมีการประกวดที่กัมพูชามันก็ดีแล้วนี่จะได้โปรโมทขายข้าวไปในตัวก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องของมิสแกรนด์แคมโบเดียคือต้องขอเท้าความเอาไว้นิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องมิสแกรนด์อะไรแบบนี้ย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้ประมาณสัก หกถึงเจ็ด เดือนที่ผ่านมาทุกคนก็น่าจะเคยทราบข่าวกันมาบ้าง ว่าที่กัมพูเชียเนี่ยเขาไม่ต้องการให้มีการประกวดมิสแกรนด์แคมโบเดียขึ้นในประเทศนะครับเนื่องจากตอนแรกเนี่ยพวกเขาได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพเพียงแต่ดันทำออกมาไม่ดีนะครับประมาณว่าเละเทะไปหมดสุดท้ายนะครับทางบอสณวัฒน์ที่เป็นคนถือลิขสิทธิ์ใหญ่ก็เลยสั่งเปรี้ยงยุติการเป็นเจ้าภาพของกัมพูชาและก็ย้ายกองทั้งหมดมาจัดที่ประเทศไทยแทนแล้วตอนนั้นเนี่ยโอ้โหประเทศไทยนั้นแย่งซีนแบบเต็มๆทำได้ยิ่งใหญ่อลังการมากๆจนต่างชาติเนี่ยนิยมชมชอบกันไปตามๆกันส่วนกัมพูชาในตอนนั้นก็เละเป็นขี้นะครับมีแต่เสียงบ่นเสียงด่าจากสาวงามที่เดินทางมาประกวดคิดดูขนาดมิสแกรนด์แคนาดาหรือเปล่านะก็ไม่แน่ใจนะที่ไปโพสต์รูปตัวเหี้ยนะครับแล้วก็ติดธงกัมพูชาเอาไว้ด้วยแต่คนเขมรเนี่ยเขาอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าตัวเหี้ยเนี่ยมันเกี่ยวอะไรเขาก็เลยไม่ได้ทัวร์ลงมิสแกรนด์แคนาดานะครับซึ่งหลังจากที่ทางกัมพูชาโดนยุติการจัดงานมิสแกรนด์พวกเขาก็เป็นเดือดเป็นร้อนกันไปอย่างมากหาว่าบอสณวัฒน์เนี่ยไปฉีกหน้าพวกเขาไม่ต้องการให้กัมพูชาโปรโมทประเทศของตัวเองอะไรนู่นนี่นั่นและสุดท้ายก็เลยนำมาด้วยแคมเปญกัมพูชาเราจะต้องไม่มีการจัดรายการมิสแกรนด์นี้อีกต่อไปตลอดชาติถึงขนาดที่ว่าทำแคมเปญลบคำว่ามิสแกรนด์ออกจากสารระบบของประเทศกัมพูชากันเลยทีเดียวแต่สำหรับเรื่องนี้นะครับทางณวัฒน์เนี่ยแกก็ no สน no care เพราะแกก็มีให้สัมภาษณ์ด้วยตัวเองนะครับว่าคนกัมพูชาจะทำแคมเปญ แบนมิสแกรนด์ยังไงก็ตามนะครับการประกวดมิสแกรนด์ที่กัมพูชาก็ยังคงมีต่อไปเพราะตอนนี้มีเศรษฐีหลายคนได้ติดต่อเข้ามาขอซื้อลิขสิทธิ์ในการจัดการประกวดมิสแกรนด์ในกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่แหละมันก็เลยยิ่งทำให้คนเขมรนั้นไม่พอใจกันเป็นอย่างมากทำแคมเปญร่วมมือกันนะครับถ้าใครที่ไปซื้อลิขสิทธิ์มิสแกรนด์มาจัดที่กัมพูชาเราจะต้องแบนไอ้ผู้จัดคนนั้นและเราจะต้องขัดขวางทุกวิธีทางเพื่อที่ไม่ให้จะมีการจัดงานมิสแกรนด์เกิดขึ้น เพียงแต่สุดท้ายเรื่องไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นนะครับเมื่อวันที่ผ่านมานี่เองนะอยู่ดีๆมันก็มีเพจเพจหนึ่งที่เพิ่งจะสมัครไม่นานนะครับชื่อเพจว่ามิสแกรนด์แคมโบเดียเอาง่ายๆนะครับก็คือเพจมิสแกรนด์ที่เข้ามารายงานข่าวว่าเร็วๆนี้กำลังจะมีการจัดงานมิสแกรนด์แคมโบเดียขึ้นที่กัมพูชาและอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาร่วมประกวดอะไรนู่นนี่นั่นซึ่งนี่แหละมันก็เป็นสาเหตุที่หลังจากที่เพจนี้ได้ทำการโปรโมทไว้นะครับแป๊บเดียวคนเขมรก็ออกมาดิ้นกันพล่านในทันทีเรียกได้ว่าแต่ละคนเนี่ยชักดิ้นชักงอกันเป็นอย่างมากมีพวกอินฟลูเอนเซอร์ของเขมรหลายต่อหลายคนได้ออกมาสวดกันยับเลยนะครับว่าใครวะที่มาดันอุตส่าห์ซื้อลิขสิทธิ์มิสแกรนด์เข้ามาประกวดที่กัมพูชารู้กันอยู่ว่าเราเนี่ยต้องการจะแบนรายการนี้แล้วเราจะไปเสียเงินเสียทองซื้อลิขสิทธิ์มาประกวดอีกทำไม คนเขมรไม่ต้องการประกวดรายการมิสแกรนด์โตคนเขมรเราไม่ต้องการประกวดรายการมิสแกรนด์นี้อีกต่อไปเราจะต้องสืบเสาะให้ได้ว่าใครกันนะที่มันเป็นคนขอซื้อลิขสิทธิ์มาประกวดในกัมพูเชียและแน่นอนใครหน้าไหนก็ห้ามเข้าไปประกวดทั้งสิ้นถ้ารู้ว่ามีสาวคนไหนไปประกวดรายการนี้เราจะแบนสาวทุกคนไม่ให้มีที่ยืนในวงการรวมถึงเราจะต้องแบนรายการมิสแกรนด์เราจะต้องรุมรายงานเพจนี้ให้มันปลิวซึ่งสุดท้ายนะครับล่าสุดเพจนี้ก็หายไปจากโลกโซเชียลเป็นที่เรียบร้อย เพียงแต่ที่มันหายไปเนี่ยไม่มีใครบอกได้นะครับว่าหายไปเพราะเขาซ่อนเพจไว้เองหรือว่าเขาโดนรายงานแต่ในความคิดเห็นของคนเขมรเนี่ยพวกเขาเข้าใจว่าเพจนี้ปลิวไปเพราะฝีมือการรายงานของพวกเขาทีนี้เดี๋ยวเราเรามาฟังคอมเมนต์เต็มๆของพวกเขากันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้พวกเขาพิมพ์อะไรกันไว้บ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าเมื่อไหร่คนเขมรจะเลิกดูถูกคนเขมรด้วยกันเองสักทีเราไม่ต้องการรายการมิสแกรนด์นี้เข้ามาประกวดในกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากรู้มากๆว่าใครเป็น เอ็น ดี ที่ดันไปขอซื้อลิขสิทธิ์มิสแกรนด์มาประกวดที่กัมพูชาสงสัยสมองของเขาจะมีแต่ขี้ชอบทำให้คนเขมรนั้นโดนพวกคนไทยนั้นดูถูกคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราโดนคนไทยล้อเรื่องฟ้าผ่าวัดอังกอร์ยังไม่หนำใจอีกเหรอทำไมถึงต้องไปขอซื้อลิขสิทธิ์เขาให้เราต้องโดนเหยียบย่ำอีกรอบคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราจะต้องสาปส่งไอ้คนที่ซื้อลิขสิทธิ์มาเข้าใจอยู่ว่าอยากจะดังอยากจะได้เงินแต่สิ่งที่คุณทำมันทำให้คนเขมรนั้นโดนดูถูกคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราจะต้องหาได้ว่าใครคือ เอ็น ดี คนใหม่และไล่มันออกจากประเทศ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราต้องร่วมมือร่วมใจกันแบนทั้งผู้จัดและผู้สมัครคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าไม่อยากให้โปรแกรมนี้เป็นที่สนใจเราก็ควรจะเลิกแชร์เลิกสนใจข่าวนี้ซะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารายการนี้สร้างมาเพื่อทำให้คนเขมรทั้งประเทศนั้นต้องอับอายเราจะต้องไม่สนับสนุนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า เอ็น ดี คนใหม่อย่าเห็นแก่เงินมากจนทำลายคนเขมรด้วยกันเองเราสามารถจัดงานประกวดของเราเองได้โดยไม่ต้องไปง้อใครคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารายการนี้มันเป็นรายการที่ทำให้คนเขมรทั้งประเทศต้องโดนดูถูกคนที่ซื้อลิขสิทธิ์มาจัดรายการนี้ไม่แคร์ความรู้สึกของคนเขมรเลยว่าจะเจ็บปวดมากแค่ไหนคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเชื่อเถอะเดี๋ยวผู้จัดก็ออกมาอ้างว่าทำทุกอย่างก็เพื่อต้องการโปรโมทประเทศต้องการทำให้ประเทศนั้นเจริญก้าวหน้าแต่เราสามารถพัฒนาประเทศของเราได้โดยไม่จัดรายการประกวดมิสแกรนด์มันมีรายการอื่นๆอีกตั้งเยอะตั้งแยะที่เราจะสามารถเข้าร่วมประกวดได้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเห็นบางคนคอมเมนต์ว่าเราควรแบนรายการนี้แต่ถ้าคิดอีกมุมหนึ่งรายการมิสแกรนด์มันถือเป็นรายการระดับนานาชาติถ้าเราไม่มีตัวแทนไปประกวดแล้วเราจะโปรโมทประเทศได้อย่างไรวานเพื่อนๆทุกคนโปรดคิดทบทวนอีกทีซึ่งจากคอมเมนต์ตะกี้ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ตอบด้วยนะครับเขาบอกว่าการโปรโมทประเทศกัมพูชาก็มีตั้งหลายวิธีมันไม่ใช่แค่วิธีนี้วิธีเดียวแค่เราไม่ร่วมรายการนี้มันก็ไม่สร้างผลกระทบอะไรกับเราอยู่แล้วทีนี้เราวนกลับมาที่คอมเมนต์หลักกันต่อเลยนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในฐานะที่เราเป็นคนเขมรเราต้องจดจำความเจ็บปวดที่พวกเขานั้นเคยทำไว้กับเราสิตอนนั้นพวกเขาดูถูกเรามากแค่ไหนลืมกันไปแล้วเหรอคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกคนไทยพวกเขามั่นใจมากๆว่าเขมรเราขาดพวกเขาไม่ได้ ตราบใดที่เรายังคงต้องขอซื้อลิขสิทธิ์พวกเขามาจัดกันมันก็เหมือนกับเรายิ่งไปยอมรับว่าเราขาดพวกเขาไม่ได้จริงๆเพราะฉะนั้นได้โปรดอย่าซื้อลิขสิทธิ์รายการนี้มาจัดถ้าไม่อยากให้คนเขมรนั้นต้องโดนคนไทยดูถูก คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถามตรงๆถ้าเขมรไม่มีการจัดรายการนี้แล้วเราจะเดือดร้อนยังไงเราแทบไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย แต่ตรงกันข้ามเรายิ่งจัดเรานี่แหละที่จะเดือดร้อนเพราะคนไทยก็จะยิ่งดูถูกคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าการประกวดระดับนานาชาติก็มีตั้งหลายรายการถ้าเราต้องการที่จะโปรโมทประเทศไปสู่ระดับนานาชาติเราก็แค่ส่งสาวงามของเราไปประกวดในรายการอื่นๆมันก็แค่นั้นคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าเราไม่ส่งสาวงามของเราเข้าไปประกวดรายการเขาก็จะไม่มีอะไรที่น่าสนใจเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องส่งสาวงามของเราเข้าไปคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงๆรายการมิสแกรนด์ที่โด่งดังขึ้นมาได้ก็เพราะมีสาวงามของประเทศเรานี่แหละที่เข้าไปร่วมประกวดเพราะฉะนั้นพวกเขาก็คงจะต้องหาวิธีเอาสาวงามของกัมพูชาเข้าไปประกวดเพื่อที่จะเรียกกระแสคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามีรายการอื่นๆให้ส่งสาวงามเข้าไปประกวดอีกตั้งเยอะตั้งแยะรายการมิสแกรนด์คงไม่ต้องหรอกมั้งเราไปเอาจริงเอาจังกับรายการ Miss Universe Miss World Miss Cosmo Miss International แบบนั้นน่าจะดีกว่า เพราะอย่างน้อยเราก็มีโอกาสที่จะได้มงกุฎถ้าเป็นรายการมิสแกรนด์คงจะยากเพราะถึงเราจะส่งตัวแทนไปประกวดยังไงพวกบ้านเลขที่สองก็คงจะให้เราตกรอบอยู่ดี คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันไม่ต้องการให้มีการประกวดรายการมิสแกรนด์ที่กัมพูชาขนาดฉันเองเนี่ยถือเป็นแฟนพันธุ์แท้รายการนี้เลยก็ว่าได้ฉันสนับสนุนรายการนี้มาโดยตลอดเพียงแต่หลังจากที่พวกเขาดูถูกเราเมื่อครั้งที่ผ่านมาฉันก็เลิกสนับสนุนโปรแกรมนี้ในทันที อ่ะก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับคอมเมนต์เขมรส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยพอใจกันสักเท่าไหร่นะครับที่กำลังจะมีการประกวดมิสแกรนด์แคนโบเดียเกิดขึ้นที่กัมพูชานะครับก็คงจะต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วการประกวดรายการมิสแกรนด์แคนโบเดียเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริงๆหรือเปล่านะแต่ถ้าอ้างอิงจากสิ่งที่ตานวัฒน์พูดเนี่ยเขาบอกว่ามี เอ็น ดี จากกัมพูชาเนี่ยติดต่อมาขอซื้อลิขสิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ขายไปแล้วด้วยนะซึ่งก็คงจะต้องรอลุ้นกันนะครับว่าใครกันนะที่กล้าเข้ามาขอซื้อลิขสิทธิ์จากประเทศไทยเข้าไปจัดที่กัมพูชานะครับไม่กลัวทัวร์ของเขมรด้วยกันเองเนี่ยจะไปสาบเลยนะครับแล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับประเด็นนี้ยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละหนึ่งถึงสองคอมเมนต์ด้วยส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ